โอ้แก๊ง touring อะ หรือว่าเพิ่งกลับมาเนาะเนี่ย โอ้แต่ละคันเต็มระบบอะ โอ้ตำรวจชิบหายแล้ว สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเย็นนะยามเย็นวันอาทิตย์ 16:38 น.โอ้ทุกคนให้ดูอะไรข้างหน้า ข้างหน้าเขาไปออกทริปกันทุกคนโอ้โห กลุ่มเล็กอะประมาณ 5-6 คันได้อะ มี Forza ด้วยทุกคน เฮ้กลุ่มไหนเนาะเนี่ยอยู่แถวพานทองแน่เลยเหมือนผมเคยดู YouTube แกอยู่นะ ใช่หรือเปล่าเนาะตามไปดูซิโอ้ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะ 16:40 น. 39 นาทีนะ ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าโอ้วันนี้ท้องฟ้าสวยมากทุกคน ฟ้าเปิดแล้ว สีฟ้าโอ้ยสวยๆดูที่กระจกดูที่กระจก สวยปะ ลมแรงฮะ ช่วงเย็น โอ้พรุ่งนี้ก็หยุดกันเนาะ เขาหยุด3 วันกันนะเนี่ยพากันไปออกทริปกันนะกางเต็นท์นอนโอ้บรรยากาศชิวๆส่วนโรงงานผมก็ไม่หยุดหรอก ทำงานปกติอะ ไม่เน้นวันสำคัญนะ <laughs> โรงงานผมเน้นงานอย่างเดียวฮะ ขอไปร่วมแก๊งด้วยฮะ ข้างหน้า Forza ตรงนั้นเลยทุกคน ชุด touring ฮะเต็มระบบฮะ ปงปี๊บพร้อม โอ้รถเยอะอยู่นะเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ย คึกคักฮะโอ้น้องซ่าน้องซ่า โอ้เมื่อเช้าก็เจอ Xmax อะ 6-7 คันได้อะโอ้เลี้ยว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 แล้วโอ้แก๊ง touring อะ หรือว่าเพิ่งกลับมาเนาะเนี่ย โอ้แต่ละคันเต็มระบบอะ เพิ่งกลับมาหรือว่า กำลังไปรับเพื่อนหรือเปล่าไม่ได้ใจอะ นี่ฮะประมาณนี้ฮะกำลังดีฮะ ไม่ถึง10 คันนะเมื่อกี้ประมาณ 6-7 คันได้ฮะ กำลังดีกำลังดีประมาณนี้แหละถ้าไปเยอะกว่านี้ก็จะเรียกว่าแหวนนะ พวกเด็กแหวน นั่นพูดยุ่งทานจะขาดคำเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ย โอ้ พ่นหมึกอะ แต่ไม่ใช่พ่อน้องออนนิวนะ เหม็นชิบหายเลย พ่อน้องรีโวฮะ รีโวก็เป็นกระบะ อะไรกระบะใช้งานนะกระบะผู้สูงอายุอะ มันไม่ค่อยหล่ออะ <laughs> ในสายตาผมนะ ถ้าแต่งสิ่งมันไม่ค่อยหล่อทุกคน โอ้ตำรวจชิบหายแล้ว โอ้ น่าจะโดนคุณตำรวจไล่มา โอ้วันนี้โอ้โห ตกใจหมด จะตกใจทำไมเดี๋ยวไม่ได้ทำผิดอะไรสักหน่อย แปลกนะ โอเค ไม่ได้ทำผิดแต่ก็อย่างว่าแหละนะเจอคุณพี่ตำรวจแล้วมันก็ต้องตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆอะ <laughs> น่าจะมีตั้งด่านหรือเปล่าบนถนนใหญ่นะ บนเส้น บายพาสเส้นพนัสนิคมชลบุรีฮะ เสาร์อาทิตย์ก็จะชอบตั้งด่านนะพวกนี้อาจจะหลบด่านนะ ตำรวจก็ <laughs> หลบยังไงก็ไม่พ้นเลยฮะเพราะว่า ตำรวจนี่เขาฉลาดเขาไม่ได้โง่นะ ตามสี่ยงสี่แยกเงี้ยตามแยกนะ คนไหนที่เปลี่ยนเส้นทางเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่รอดนะ พี่ตำรวจเขาดักไว้ทุกแยกแล้ว ทางที่ดีก็ ไปเลยฮะเข้าด่านเลยอยู่ที่เจ้าหน้าที่แล้วว่า จะปรับเท่าไหร่นะ <laughs> 200อะไม่ใส่หมวกนะเล็กๆน้อยๆอะ ดีกว่าปีหนีอย่างเงี้ยนะมันอาจจะโดนหลายคดีฮะ อาจจะมีคดีอะไรอีกโอ้เขาสงสัยไปใหญ่เลยครับเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่หนีอย่างเงี้ยมันต้อง มีอะไรผิดกฎหมายแน่เลยนะใช่ไหมล่ะ คุณตำรวจมองตามผมเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเสียดายนะ <laughs> ไอ้คันใหญ่ขนาดนั้น แต่จับมันได้เนี่ยต้องปรับมันหนักๆเลย <laughs> โอ้ วันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะโครงการ ขุดลอกอะ โครงการยังทำเรื่อยๆอะ โอ้ โห นี่พวกเด็กกระโปรงเนี่ย <laughs> พวกนี้มันห้าวดีจริงๆอะ เวฟเนี่ย ไอ้ยะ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  <laughs> มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอผมก็มาขี่ธรรมดาก็ได้นะไม่ต้องไปเล่นคงเล่นคลัตช์หรอก เอาคันแรกเลยดีกว่านะคันนี้ ไอ้คันนั้นทำไมไปจอดแบบนั้นวะ <laughs> ไปจอดตรงทางม้าลายเลย สงสัยไม่ทันนะฮะไปเขียวแล้วก็ไม่ทัน แดงก่อน เอ้าเขียวแล้ว โอ้ท้องฟ้าสวยครับวันนี้สีฟ้า <laughs> ลีดลีดลีดด้วย <laughs> ลีดไม่ยอมเว้ย แรงจริงๆฮะ <laughs> เสียดายนะเข้าเส้นทางเข้าบ้านผมแล้ว งั้นจะเล่นกันลีดซะหน่อยนะ ชอบไอ้พวก ซีซีน้อยก็อะไรชอบมาเล่นกับเรามันเขาอยากลองไง ลองไปก็เท่านั้นเลยฮะ <laughs> เพราะว่าผมก็เล่น Pcx มาก่อนนะโอ้ย หมอบแทบตายก็ ไม่ถึง120อะ <laughs> กว่าจะได้120นี่ลำบากเหลือเกินนะหมอบแล้วหมอบอีกอะหมอบแล้วโยกรถด้วยโอ้โห เอาไอ้น้องหมาน้องหมา กัดกันอีกแล้วกัดกันอีกแล้ว วันนี้ยังมีเรื่องตกใจไม่หายนะพี่ เจอคุณตำรวจเนี่ย <laughs> ไฟก็ไม่ได้เป็นสีด้วยทุกคน ไฟต้องเป็นสีขาวนะ สี RGB อย่างนี้โดนจับแล้ว <laughs> สีอะไรก็ได้ฮะโดนจับหมดอะแต่ถ้า ไม่อยากโดนจับเราก็เปลี่ยนเป็นสีเดิมนะ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนใกล้จะถึงบ้านผมแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ